พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ว่าหลาย ๆ คนคงสงสัยว่าทำไม PTG เลือก Subway เป็นหนึ่งในธุรกิจ Non-Oil เป็นหนึ่งในธุรกิจ Food and Beverage แล้วก็เป็นหนึ่งใน แปด เสาหลักธุรกิจตัว Subway เป็น International Brand ซึ่งทั่วโลกรู้จักอยู่มาในเมืองไทยนี่ก็โดยประมาณก็ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว วันนี้สิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เราสมัครตอนที่ทาง Subway International ประกาศรับสมัคร Subway มี Eat Fresh Feel Good ก็จะสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของ พี ที ก็คือทำอย่างไรที่จะให้คนไทยอยู่ดีมีสุข วันนี้เรามีตั้งบริษัทโกลัคซึ่งทางบริษัทลูกเราไปถืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และทางพี่นุชเนี่ยครับถืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้สิทธิ์เป็น master franchise ของแบรนด์ Subway ในประเทศไทย ซึ่งวันนี้มีทั้งหมดอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด สาขา สิ่งที่สำคัญก็คือจากนี้ไปโกลัคนี่ได้สิทธิ์ master franchise แต่โกลัคจะมีโก Subway ที่เป็นลูกที่ทำหน้าที่ที่จะขยายตัวร้าน Subway โกลัคทำหน้าที่เก็บค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์จากนี้ไปการขยายตัวร้าน Subway จะต้องเกิดภายใต้โกลัคเท่านั้น เปรียบเหมือนถ้าน้ำมันก็เป็นแบบ company owned company operate แต่ company owned company operate ก็ by Go Subway คือเบื้องต้นเราได้ Master Franchise จาก Subway International ข้อแรกเลยเราก็ต้องขยายสาขาให้เป็นไปตามที่ Subway International บอกมา อันที่ สอง แน่นอนครับทำธุรกิจเราก็หวังว่าเราจะส่งมอบสินค้าและบริการที่ดีมีคุณภาพและมีผลดีต่อสุขภาพมุมที่ สาม ก็เป็นเรื่องทางธุรกิจนะครับทำธุรกิจในเชิงพาณิชย์ เราก็อยากจะมียอดขายมีรายได้ และสุดท้ายมันส่งผลที่บรรทัดสุดท้าย สิ่งที่ สี่ ก็คือเราเนื่องจากเรามี network เรามีจำนวนสมาชิกกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านสมาชิก แล้วก็ในอนาคตเราจะมีถึง สามสิบ ล้านสมาชิก เรามีระบบ ซี อาร์ เอ็ม แพลตฟอร์มที่ดี ตรงนี้ครับก็จะเป็นตัวช่วยเสริมทำให้เหมือนปุ๋ยจะเร่งให้ต้นไม้ต้นนี้เจริญเติบโตงอกงามผลิดอกออกผลได้ไวขึ้นเยอะขึ้นเร็วขึ้น ตัวกำไรอยู่ประมาณ สอง หลักโดยประมาณจะมุมก็อยู่อยู่ขึ้นกับว่ารายได้เนี่ยต่อสาขาควรจะเป็นยังไงอย่างที่ทางคุณนุชบอกแล้วนะครับ สาขาหนึ่งอย่างน้อย สิบ ล้านบาท คิดง่ายๆครับ สาขาหนึ่งสิบ ล้านบาท ถ้าให้ เก้า ล้านวันละ สองหมื่นห้าพัน เดือนละ เจ็ดแสนห้าหมื่น ปีหนึ่ง เก้า ล้านพอดีก็อย่างที่บอกว่าจะเป็นเบอร์ สาม ต้องใช้สาขาเท่าไหร่อะไร อันนี้เรามีการคิดไว้อยู่แล้ว ในมุมของตัวเรื่องราคาเราอาจจะมีทำเมนูที่เมนูที่ย่อมเยาหรือขนาดที่เล็กลงส่วนในระบบ ซี อาร์ เอ็ม โปรแกรมจะเป็น Max Card Max Plus Premier Card Prestige ไอตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยมาตกผลึกกันอีกทีหนึ่งว่าจะทำอะไรยังไงแบบไหน
บริษัทโกลัคเป็นบริษัทร่วมทุนผ่านบริษัทลูกของทาง พี ที จี ตรงนี้เองเนี่ยจากวันที่เราได้รับสิทธิ์เริ่มทำแผนสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือขยายสาขา อย่างที่เรียนตอนต้นว่าประมาณ ห้าสิบ สาขาต่อปี การสร้างแบรนด์ Subway ให้เป็นที่รู้จักสร้างฐานลูกค้าให้ใหญ่ขึ้น สิ่งที่ PTG Ecosystem มี ยี่สิบเอ็ด ล้านกับจำนวนปั๊มน้ำมันอีก สองพัน กว่าสาขา เชื่อว่าตรงนี้จะช่วยให้การขยายฐานลูกค้าเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว Customer Base ยี่สิบเอ็ด ล้านคนเนี่ยสามารถทำ ซี อาร์ เอ็ม กับ Subway ได้เยอะมาก ๆ ย้ำนะคะ Eat Fresh Feel Good คือ Selling Point ของเราก็คือเราเป็นทางเลือกสุขภาพหรือ Healthy Choice ถ้าเทียบกับฟาสต์ฟู้ดเจ้าอื่น ๆ หรือ QSR คือ หนึ่ง ขนมปังเรามีให้เลือกทั้งโฮลวีตด้วย white ด้วย และนำเข้าจากต่างประเทศสำคัญที่สุดก็คืออบสดใหม่ในร้านทุกวัน หรือว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นไก่ หรือเป็นเนื้อวัวหรืออื่น ๆ เราจะไม่ได้ผ่านการแปรรูปเลย แต่เรามีความหลากหลาย คือถ้าลูกค้าอยากกินที่เป็นสเต็กเลย เราก็เป็นเนื้อสเต็ก เป็นไก่เทริยากิก็เป็นไก่ ถ้าลูกค้าอยากกินเป็นพวกแฮมเราก็ยังมีสำคัญที่สุดเรามี สิบสอง ซอสให้เลือก เรามีผักสดหลากหลาย ชนิด ตรงนี้เราเชื่อว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคหันมาให้ความสนใจและให้เราเป็นทางเลือกที่ดีกว่า หรือว่าเป็น better choice ในฐานะผู้ถือหุ้นด้วย แน่นอนเรื่องที่หนึ่งก็ต้องทำให้ได้ตามเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นยอดขายผลกำไรจำนวนสาขา เชื่อว่าโกลัคน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เสาหลักเรื่องของ non oil PTG ไปได้เร็วยิ่งขึ้น ก็ประมาณ ห้าสิบ สาขาต่อปี สาขาหนึ่งถ้าเป็นขนาดไม่ใหญ่คือประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตร ก็จะมีการลงทุนอยู่ที่ สี่ถึงห้า ล้านบาท อันนี้ก็จะเป็นงบลงทุนต่อปีนะ ห้าสิบ สาขา สี่ถึงห้า ล้านบาทต่อสาขา คือ ห้าสิบคูณสิบ ปีก็ ห้าร้อย ห้าร้อย ใน สิบ ปี ถ้ารวมกับของเดิม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ก็ประมาณ หกร้อยห้าสิบ หรือไม่ก็คือ plus plus แน่นอน เราเชื่อว่า Subway เองไม่แตกต่างจาก fast food อื่น ๆ ในเรื่องของ Margin เชื่อว่าทางคุณพิทักษ์หรือ PTG ที่มอง Subway ไม่ได้มองในเรื่องของ Margin แต่เพียงอย่างเดียว ทางผู้ถือหุ้นใหญ่บอกว่าอยากให้ไปไวกว่าเสียได้ได้แน่นอน ก็คือขึ้นอยู่กับเราว่าเรามองว่ามีกลุ่มลูกค้าก็มีเปิดร้านได้ คงเป็นกรุงเทพมหานครปริมณฑลเป็นหลัก จะมุ่งเน้นในส่วนที่เราขาดก็คือห้างสรรพสินค้า Community Mall Office Building โรงพยาบาลประมาณนี้นะสำหรับจุดในปีนี้ที่เรามุ่งเน้น Tourist Area ถ้าเราสามารถที่จะไปได้ไปได้ไปแน่นอน